แกะแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะทุกคน แกะเวลามากินมันก็ง่ายเนาะจ้ะ กิน ขามหวานทุกคน แกะไว้เนาะมีเวียกถ้าว่างก็เฮ็ดไปเนาะจ้ะพี่น้องถ้าว่างก็ทำไปเนาะแกะไว้เนาะมีเวียกถ้าว่างก็เฮ็ดไปเนาะจ้ะพี่น้องถ้าว่างก็ทำไปเนาะ มะขามหวานเนาะอัน อัน นำเข้าเด้อจ้ะเด้อมะขามหวานใน มาจากประเทศ แกะแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เนาะทุกคน แกะเวลามากินมันก็ง่ายเนาะจ้ะ กิน ขามหวานทุกคนแค่แปด แปดแฮมเนาะแปดเก้าแฮมเนาะ แต่ว่าเสียดายนะจ้ะพี่น้องซื้อมาแล้วเขายังบ่กินเขาก็ แกะไว้ขอบคุณนะคะ ยามว่างเนาะจ้ะเนาะว่างก็มาแกะมะขามหวานใส่กระปุกไว้เนาะใส่ตู้เย็นไว้ แค่แปด แปดแฮมเนาะแปดเก้าแฮมเนาะ แต่ว่าเสียดายนะจ้ะพี่น้องซื้อมาแล้วเขายังบ่กินเขาก็ แกะไว้ขอบคุณนะคะนี่ นะก็กินประจำเนาะ ตอนเช้าๆกิน เป็น เป็นยาระบายท้องแล้วจ้ะพี่น้องมันก็ดีสำหรับเขาเนาะใครท้องแกะไว้เนาะมีเวียกถ้าว่างก็เฮ็ดไปนะจ๊ะพี่น้องถ้าว่างก็ทำไปเนาะเป็นแบบนี้ก็บ่ดีนะจ๊ะเป็นลาเนาะเราก็เอาแต่ลูกที่มันดีนะจ๊ะ มะขามหวานนำเข้าจากฟิลิปปินส์นะพี่น้องเมียหน่วยน้อยๆแต่ลิตน แต่ก็หวานนะพี่น้อง หวานดีค่ะ อันนี้ สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้อง ยามว่างเนาะจ้ะเนาะ มานั่งแกะมะขามเนาะจ้ะมะขามหวานเนี่ยพี่น้อง แกะมะขามหวานใส่ แกะออกจาก นี่มันเนาะ มาแกะมะขามหวานซอยวันธนานะพี่น้อง สะดวกในการเอานำมากินเนาะจ้ะพี่น้องมันก็สิง่ายแล้วก็สิบ่เสียพร้อม ทุกอย่างซื้อมาก็เป็นเงินหมดเนาะพี่น้องเขาก็ถนอมมา แกะให้หมดเนาะซื้อมะขามหวานมาไว้ กลัวจะขึ้นราก็แกะไว้เนาะแกะใส่กล่องใส่ กระปุกใส่ตู้เย็นไว้เนาะปลูกกิน มะขามหวานนี่ก็กินน้ำลงเยอะๆก็ได้ได้พี่น้องเด้อ เฮ็ดให้ทายให้ระบบขับถ่ายเขาดีหน่อย ไม่จำเป็นต้องกินมะขามเปรี้ยวนะแกะแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะทุกคน แกะเวลามากินมันก็ง่ายเนาะจ้ะ กิน ขามหวานทุกคน ยามว่างเนาะจ้ะเนาะว่างก็มาแกะมะขามหวานใส่กระปุกไว้เนาะใส่ตู้เย็นไว้แกะไว้เนาะมีเวียกถ้าว่างก็เฮ็ดไปเนาะจ้ะพี่น้องถ้าว่างก็ทำไปเนาะแกะไว้เนาะมีเวียกถ้าว่างก็เฮ็ดไปเนาะจ้ะพี่น้องถ้าว่างก็ทำไปเนาะแกะแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เนาะทุกคน แกะเวลามากินมันก็ง่ายเนาะจ้ะ กิน ขามหวานทุกคนขามหวานยังมาหน่อยแท้ ลูกแด่ลูก เบียร์มันเนาะมะขาม พี่น้อง ยามอยากเอามากินนะจ๊ะเนาะถ้าเอาไว้ข้างนอกเดี๋ยวจะ ขึ้นราเนาะจ้ะเดี๋ยวจะขึ้นราก็จะ คือ ยามว่างเนาะจ้ะเนาะว่างก็มาแกะมะขามหวานใส่กระปุกไว้เนาะใส่ตู้เย็นไว้แกะมะขามหวานค่ะทุกคนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ แกะใส่กระปุกไว้เนาะใส่กระปุกใส่ตู้เย็นไว้ เป็นการ มะขามหวานเนาะอัน อัน นำเข้าเด้อจ้ะเด้อมะขามหวานใน มาจากประเทศ แกะไว้เนาะมีเวียกถ้าว่างก็เฮ็ดไปเนาะจ้ะพี่น้องถ้าว่างก็ทำไปเนาะ สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้อง ยามว่างเนาะจ้ะเนาะ มานั่งแกะมะขามเนาะจ้ะมะขามหวานเด้อพี่น้อง แกะมะขามหวานใส่อหย่างเนาะนี่ฟิลิปปินส์ค่ะ <laughs> ฟิลิปปินส์ก็มีมะขามหวานเด้อพี่น้องไม่ใช่นำมาจากไทยนะไม่ไม่ได้นำเข้าจากไทยเนาะนำเข้าจากฟิลิปปินส์ก็มีได้จ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้อง ยามว่างเนาะจ้ะเนาะ มานั่งแกะมะขามเนาะจ้ะมะขามหวานเด้อพี่น้อง แกะมะขามหวานใส่ สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้อง ยามว่างเนาะจ้ะเนาะ มานั่งแกะมะขามเนาะจ้ะมะขามหวานเด้อพี่น้อง แกะมะขามหวานใส่ มาจ้ะมาแกะมะขามหวานเห็นบ่จ้ะถ้าเอาไว้นานบางบางลูกบางฝักก็จะแกะมะขามหวานค่ะทุกคนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ แกะใส่กระปุกไว้เนาะใส่กระปุกใส่ตู้เย็นไว้ เป็นการ แกะให้หมดเนาะซื้อมะขามหวานมาไว้ กลัวจะขึ้นราก็แกะไว้เนาะแกะใส่กล่องใส่ กระปุกใส่ตู้เย็นไว้เนาะ แกะใส่กระติบข้าวไว้ใส่ตู้เย็น มันมากินเนาะจ้ะเนาะ ชอบยังกะหามามานั่นไว้ แกะให้หมดเนาะซื้อมะขามหวานมาไว้ กลัวจะขึ้นราก็แกะไว้เนาะแกะใส่กล่องใส่ กระปุกใส่ตู้เย็นไว้เนาะ สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้อง ยามว่างเนาะจ้ะเนาะ มานั่งแกะมะขามเนาะจ้ะมะขามหวานเด้อพี่น้อง แกะมะขามหวานใส่เป็นแบบนี้ก็บ่ดีเนาะจ้ะเป็นราเนาะเราก็เอาแต่ลูกที่มันดีเนาะ แค่แปด แปดแฮมเนาะแปดเก้าแฮมเนาะ แต่ว่าเสียดายเนาะจ้ะพี่น้องซื้อมาแล้วเขายังบ่กินเขาก็ แกะไว้ขอบคุณนะคะโอ้กิน มะขามหวานนี่ก็กินน้ำลงเยอะๆก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดให้ทายให้ระบบขับถ่ายเขาดีเนาะ ไม่จำเป็นต้องกินมะขามเปรี้ยวนะเออันใส่กล่องใส่ตู้เย็นไว้เนาะ เพราะว่าเพื่อยามอยากกินเนาะจ้ะ ถ้าเอาไว้มันจะขึ้นราเนาะ ก็แกะนั่นแกะมะขามหวาน มาจ้ะมาแกะมะขามหวาน เห็นบ่จ้ะ ถ้าเอาไว้นานบางบางลูกบางฝักก็จะ มะขามหวานเนาะอัน อันนำเข้าเด้อจ้ะเด้อมะขามหวานใน มาจากประเทศ แกะใส่กระติบข้าวไว้ใส่ตู้เย็น ยามว่างเนาะจ้ะเนาะว่างก็มาแกะมะขามหวานใส่กระปุกไว้เนาะใส่ตู้เย็นไว้เฮาก็จังว่า เห็นไหมแกะออกให้ดีเรียบร้อยสะอาดสะอ้านเนาะ แกะไปหมูปอวันธนาใส่กระติบเข้าไว้ อัน ใส่กล่องใส่ตู้เย็นไว้เนาะ เพราะว่าเพื่อยามอยากกินเนาะจ้ะถ้าเอาไว้มันจะขึ้นราเนาะ ก็แกะนั่นแกะมะขามหวานนี่อันเขาเอิ้นนั่น พอดมะขามหวานเนาะแต่ว่าเป็นลูกเป็นฝักกับบ่ใหญ่เนาะถ้าบ้านบ้านเราก็ลูกใหญ่เนาะ นี่ก็ลูกน้อยๆพี่น้องมั้งไง อัน ใส่กล่องใส่ตู้เย็นไว้เนาะ เพราะว่าเพื่อยามอยากกินเนาะจ้ะถ้าเอาไว้มันจะขึ้นราเนาะ ก็แกะนั่นแกะมะขามหวาน แกะออกจาก นี่มันเนาะ มาแกะมะขามหวานซอยวันธนานะพี่น้อง โอ้กิน มะขามหวานนี่ก็กินน้ำลงเยอะๆก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดให้ทายให้ระบบขับถ่ายเขาดีเนาะ ไม่จำเป็นต้องกินมะขามเปรี้ยวนะขามหวานยังไม่หน่อยแต่ ลูกแด่ลูก เบี้ยมันเนาะมะขาม พี่น้องน้ำอยากเอามากินนะจ๊ะเนาะถ้าเอาไว้ข้างนอกเดี๋ยวจะ ขึ้นราเนาะจ้ะเราจะขึ้นราก็จะ คือแกะแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะทุกคน แกะเวลามากินมันก็ง่ายเนาะจ้ะ กิน ขามหวานทุกคนแกะไว้เนาะมีเวียกถ้าว่างก็เฮ็ดไปเนาะจ้ะพี่น้องถ้าว่างก็ทำไปเนาะกาแฟไปด้วยทุกคน กาแฟ มาเด้อจ้ามาแกะมะขามหวานซอยวันธนาเนาะกินกาแฟไปด้วยค่ะทุกคน มาแกะมะขามหวานเนาะ สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้อง ยามว่างเนาะจ้ะเนาะ มานั่งแกะมะขามเนาะจ้ะมะขามหวานเด้อพี่น้อง แกะมะขามหวานใส่อาหารไว้กินบ่ทันเนาะก็ต้องแกะ เอาไปเอาไว้โดนบ่ได้จ้ะพี่น้องมันจะขึ้นรา มะขามหวานนำเข้าจากฟิลิปปินส์นะพี่น้องแม่หน่วยน้อยๆแต่ลิตน แต่ก็หวานนะพี่น้อง หวานดีค่ะ อันนี้ แกะใส่กระติบข้าวไว้ใส่ตู้เย็น มาจ้ะมาแกะมะขามหวาน เห็นบ่จ้ะถ้าเอาไว้นานบางบางลูกบางฝักก็จะเน่าเสียมา แต่ว่าหวานจ้ะของฟิลิปปินส์จะหวานกว่าของของ ของอินเดียเนาะจ้ะเนาะของมะขามหวานค่ะ มันมากกินเนาะจ้ะเนาะ ชอบหยังกะหามามานั่นไว้